สวัสดีค่ะ พบกับแอมอีกแล้วนะคะ พบกันคลิปแรกหลังจากปิดปีใหม่มานะคะ วันนี้นะคะแอมจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่สามารถช่วยยืดอายุการใช้งานของระบบท่อ พวกท่อน้ำหยดท่อน้ำพุ่งของลูกค้าได้นะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลย นี่นะคะ ตัวนี้เรียกว่ากรองน้ำเกษตรนะคะ เป็นแบบนี้หน้าตาจะเป็นแบบนี้ ตัวนี้นะคะจะใช้ กรองเศษหินดินทราย ที่ออกจากปั๊มน้ำของลูกค้าแล้วเข้าสู่ท่อเมนแล้วก็ไปที่ท่อระบบน้ำของลูกค้านะคะ ตัวนี้จะเป็นมีหน้าที่กรองเศษหินดินทรายทั้งหมดเลย ที่ร้านนะคะจะมีขนาด 2 นิ้ว นิ้วครึ่ง 6 หุน แล้วก็ 4 หุนนะคะ ซึ่งก็จะมีแบบทั้งเป็นแบบเกลียวแบบนี้นะคะ ลูกค้า แล้วก็จะมีเป็นแบบ PVC แบบนี้ ซึ่งแล้วแต่ลูกค้าเลยว่าลูกค้าจะใช้กระต่อกับ PVC หรือว่าถ้าลูกค้ามีเกลียวอยู่แล้วก็เอาตัวนี้ไปต่อเกลียวได้เลยนะคะ แล้วก็จะมี 2 แบบด้วยกันนะคะ ลูกค้า แบบ ตะแกรงแบบนี้นะคะ ลูกค้า ข้างในมันจะเป็นตะแกรงแบบนี้นะคะ ตัวนี้มันจะละเอียดแล้วก็สามารถกรองพวกเศษ ดินเล็กๆๆๆได้หมดเลยนะคะ ป้องกันการอุดตันของ ตัว ท่อน้ำหยดน้ำพุ่งของลูกค้าได้ดีมากเลยนะคะ อีกแบบหนึ่งก็คือ แบบนี้ค่ะ แบบดิสจะเป็นจานดิสแบบนี้นะคะ อยู่ด้านใน อย่างที่ลูกค้าเห็นนะมันจะมีดิสอยู่ด้านในเป็นแบบนี้ค่ะ ตัวนี้ก็มีคุณสมบัติเหมือนกันคือกรองเศษหินดินทรายได้ละเอียดมากๆ แล้วก็ จะไม่ทำให้ดินพวกนี้เข้าไปอุดตันในระบบท่อน้ำหยดน้ำพุ่งของลูกค้าเลย ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ แบบไหนก็แล้วแต่จะเป็นแบบนี้ ของเราก็จะมีตัวนี้ให้ด้วย เป็นวาล์ว สามารถเอาไปต่อ แบบนี้ได้ น้ำเข้า แล้วก็กรองข้างใน แล้วก็ส่งน้ำออกไปสู่ระบบน้ำของลูกค้านะคะ ส่วนเศษหินดินทรายก็จะออกด้านล่างนี้ อย่างนี้เลย การใช้งานง่ายๆค่ะลูกค้า แล้วก็ช่วยยืดอายุการใช้งานของพวกท่อน้ำหยดน้ำพุ่งของลูกค้าได้ทำให้ลูกค้านะคะ สามารถใช้ได้ยาวนานขึ้น ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถติดต่อเข้ามาที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ